สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้สั่งจากเน็ต กุยช่ายกุยช่าย เดี๋ยวเรา กุยช่ายนี่เขาถ้าปลูกรอดแล้วตายยาก แล้วก็จะสามารถขยายได้ไม่รู้จบ เข้าใจใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อซองนะ ซื้อแบบนี้ ไปสั่งมา อันนี้แบบป้าเราเขาไปสั่ง ร้านหนึ่ง150นะ เนี่ย150นะเนี่ย มันจะมีร้าน50 บาทก็มี นี่นะ จิ้มจิ้มเลย ตัดแล้วก็จิ้ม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  ดินอะไรก็ได้ ต้องเอาแบบนี้แหละ นี่ตัดอย่างนี้ แล้วก็จิ้มไป คือไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้ว จิ้มไปแบบนี้ เดี๋ยวใส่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 นู่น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  อันนั้นต้นหอม ต้นหอมที่ปลูกจากหัวหอมนะ ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์นะ ไอ้ที่โรยเมล็ดไว้ไม่ขึ้น ไม่งอก เมล็ดพันธุ์เดี๋ยวนี้หลายยี่ห้อแล้ว ที่ไม่ขึ้นไม่งอก อันนี้ใส่ไปเผื่อเป็นปุ๋ย นี่นะ คือเพิ่งมาส่ง ต้องรีบปลูก จิ้มจิ้มใส่เข้าไป เดี๋ยวให้เขาแตก หน่อไม่รู้รอดไม่รอด แต่ส่วนมากถ้ามาแบบนี้นะ ยังไงก็รอด เนี่ยมาแบบนี้ เราก็มั่นใจ ว่าน่าจะรอด ถ้าดินเราไม่เป็นกรดเป็นด่างนะ ยังไงก็รอด ปลูกแบบนี้แหละ แต่กุยช่ายเขาชอบแดด เนี่ยสั่งมาแบบนี้นะ ดี เพราะเมล็ดไม่ไหวแล้ว หลายยี่ห้อแล้ว ไม่งอก ไปเอาเมล็ดพันธุ์ด้อยคุณภาพเสริมคุณภาพมาขายพวกเรา แย่มาก คนที่อยู่ในกลุ่มปลูกผักเนี่ยบ่นกันเยอะ ผักชีตัวดีเลย มีใครปลูกผักชีแล้วสามารถไปต่อได้บ้างอ่ะ ขยายต่อได้บ้างอ่ะ มีไหมอ่ะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าได้แสดงว่าได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ถ้าคนไหน สามารถขยายต่อเลี้ยงจนเมล็ดพันธุ์แข็งแรงแล้วไปขยายต่อได้แสดงว่าได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี นี่ แบบนี้แหละ จริงๆอะอย่างที่เราบอกนะเราจะขอเพื่อนในหมู่บ้านเราก็ได้นะ ขอเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาก็ปลูก เนี่ยขับไปท้ายซอยอ่ะ ไปขอ ถอนมาปลูกก็ได้แล้ว เพื่อนบ้านเราให้อยู่แล้วเขาปลูกงามด้วยต้นใหญ่ด้วย เนี่ยกะว่าถ้าเกิดปลูกอันนี้ไม่รอดนะ เดี๋ยวจะไปขอแล้ว <laughs> ใส่เข้าไป ปลูกมาหลายๆหม่องนะ เนี่ยถือว่าโอเครากแข็งแรง รอดไม่รอด ตัด จิ้มไปก่อน <laughs> เอาแบบนี้แหละดี ไม่ค่อยอยากจะนั่งเลยเรา ปวดเข่า คนที่มีอาการปวดเข่านี่เนาะส่วนมากนะ นี่ได้ไหมไม่รู้ จิ้มจิ้มไปก่อน คนที่ปวดเข่าห้ามนั่งยองๆ นะจ๊ะ เขาห้ามนั่ง งอเข่า เข่าซ้ายโอเคแล้ว เข่าขวามาแล้ว <laughs> ต้องใส่ support เข่าอีกโอ๊ะเข่าด้วย เข่าแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวรอลุ้น ยังไงเรามั่นใจว่ารอดแล้วเนี่ย เนี่ยจริงๆอ่ะเราดูแล้วยังไงก็รอด แต่จะรอดสักกี่ต้น <laughs> ไม่สวย เอาไปใส่ปุ๋ยกัน ทำแบบนี้ดีกว่า อย่างที่เราบอกถ้าเราจะขอใครอ่ะเขาก็ให้ เราจะขอเพื่อนๆในกลุ่มปลูกผักอ่ะเขาก็ให้ ขอซื้ออ่ะ สมมุติขอซื้อเขาไม่คิดตังค์อ่ะ แล้วเราเป็นคนขี้เกรงใจอ่ะบอกตรง เราเลยแบบอุดหนุนคนที่เขาขายดีกว่า จิ้มเข้าไป เนี่ย แล้วก็รดน้ำ อย่างที่บอกนะ ถ้าปลูกรอด เป็น10 ปีอะ น้อง A9 ที9เกษตรอินทรีย์เคยให้เรามาแล้วด้วย เราไม่ได้ใส่ใจด้วย นี่ยังไม่ทันไรเลยเธอ นี่ยังไม่ทันไร หอยทากก็เยอะเยอะ จิ้มเข้าไป ถ้าต้นพันธุ์สมบูรณ์นะสบายเราเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไปจิ้มตรงนู้นจิ้มหมองนี้จิ้มหมองนั้น ดูมันโทรมๆเหี่ยวๆเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเขารอดนะ เอาไปไว้หลายๆหม่อง เผื่อดินตรงนี้เป็นกรดเป็นด่างอะไรแบบเนี้ย เนี่ยถ้าปลูกครั้งเดียวรอดนะสบายแล้ว อันนี้น่าจะรอด ป๊าป๊าเราสั่งใน ลัสมอ ต้นพันธุ์กุยช่าย พิมพ์เข้าไปว่าต้นพันธุ์กุยช่าย แล้วก็เลือกเอามีหลาย ร้าน เดี๋ยวเอาดินกลบดิ นี่แหละแบบนี้ดีที่สุด อันนี้อีก เพื่อนบ้านเราเขาปลูกงามงาม ซอย5อยู่ซอย5เป็นกรรมการหมู่บ้าน ชื่ออะไรวะลืม <laughs> สมองวิถานสมองแย่มากเลย เละ เล้ง ใช่ป่ะ ความจำก็ไม่ค่อยดี มันก็เฒ่าไปตามกาลเวลาแหละเนี่ย เอานิ้วกดเป็นรูๆจิ้มเข้าไปเอานิ้ววาง ปลูกแบบง่ายๆเลยนะ <laughs> ปลูกแบบ ง่ายๆเลย ตัดนะตัด ต้องสั่งอย่างนี้แหละมาปลูก ตอนนี้พวกเราจะต้องให้กำลังใจคุณหน่อยบ้านไร่พยอมนะใครจะมาฟังถึงตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ คุณหน่อยบ้านไร่พยอมอ่ะ เขาเป็น เส้นเลือดในสมองตีบ เราก็สังเกตนะว่าทำไมไม่เห็นคุณหน่อยเข้ามาคอมเมนต์ในช่องเราหลายวัน ปกติคุณหน่อยต้องเข้ามาคอมเมนต์ที่ช่องทุกคลิป ทุกคลิปนะแล้วอยู่ดีๆคุณหน่อยก็หายไป แล้วเราก็ไปดู คุณหน่อยก็ไม่ลงคลิปด้วย เราก็เลยเข้าไปทักในไลน์ คุณหน่อยสบายดีไหมอะไรเงี้ยเราก็ทัก ก็ไม่ตอบเงียบ เราก็ลองโทรไป โทรไปก็ไม่รับสาย โทรไลน์ก็ไม่รับโทรเบอร์ก็ไม่รับ ก็เลย เป็นห่วง ก็เลยยังคุยกับน้องบีอ่ะช่องไม่บีปลูกผักไงเราคุยกันอยู่แล้ว น้องบีก็ลองโทรไปก็ไม่ติด มันก็ยิ่งทำให้เราแบบกังวลใจใช่ไหมว่าคุณหน่อยเป็นอะไรไหมคุณหน่อยเขาอยู่คนเดียวด้วยไงอยู่บ้านไร่คนเดียวใช่ไหม มันเราก็ยิ่งเป็นกังวลไง โทรศัพท์ติดแต่ว่าไม่รับสายเงี้ย เป็นสิบสิบสายอ่ะน้องบีโทรไปก็ไม่รับสายอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้นะเราก็ไปตามหาลูกสาวของคุณหน่อยใน Facebook อ่ะแล้วเราก็ทักไปแต่ก็ ไม่ได้ตอบอะไรมา ลูกสาวก็ไม่ได้ตอบ เราก็โทรอีก จนกระทั่งลูกสาวรับสาย เนี่ยแหละ ถึงได้รู้ว่าถามว่า โอ้ยดีใจมากเลยที่หนูรับสายเนี่ย ถามว่าแม่เป็นอะไร พอดีแม่เขาป่วยค่ะเขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ แม่พูดไม่ได้ แม่เดินไม่ได้ โอ้เรานี่ อย่างว่านะอย่างที่คนเคยที่บอกคนเคยส่งสวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วอยู่ๆหายเงียบไปเงี้ย มันก็น่าสังเกตผิดสังเกตแล้วไง ก็ เลยบอก ขอน้าต้อมคุยหน่อยอะไรเงี้ย บอก พูดได้เลยค่ะพูดได้เลยค่ะ ก็คงจะเปิด speakerphone นั่นน่ะ ก็เลยบอกให้คุณหน่อยขอให้คุณหน่อยหายไวๆนะคะ ก็ เห็นผิดสังเกตไงคุณหน่อยหายไปเงี้ย ก็เลยเป็นห่วง รอให้ลูกสาวอัปเดตอาการอยู่ แล้วก็ รอให้ น้องพลอยอ่ะ อัปเดตอาการคุณหน่อยให้หน่อยว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ว รู้สึกตัวดีไหม มีการพัฒนาอะไรบ้าง ได้ยิน คือรู้สึก รับรู้อะไรไหม ขยับตัวได้หรือยัง พูดได้ไหมอะไรเงี้ย รอเนี่ย รออยู่ ก็ยัง ไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้น ก็ พวกเราก็กลุ่มปลูกผักน่าจะรู้จากคุณหน่อยบ้านไร่พยอม เป็นคนที่เราตั้งชื่อให้หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่พยอม ไปดูเหอะ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณหน่อยจะกลับมาปกติได้เมื่อไหร่ และไอ้เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย มันอันตราย ใครที่มีอาการมึนหัวมึนๆงงๆอะไรแบบเนี้ย เนี่ยหอมแดงนู่น ต้องไปตรวจสุขภาพนะ ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป เรานี่ ตรวจสุขภาพ ประจำปีอยู่แล้ว ของเราก็มีไขมันสูงนิดหน่อยนะนิดเดียวแต่หมอไม่ให้ยาหมอบอกให้ไปควบคุมเอา หมอที่โรงพยาบาลคลองหลวงอ่ะ เราก็มีไขมันในเลือดสูงนิดเดียว หมอไม่ให้ยา หมอให้ไปคุมเอง แล้วไม่มีความดัน เราไม่มี โรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ข้อเข่าเสื่อม เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วก็เจ็บลูกตา ไม่เจ็บนานแล้วแต่ไม่กี่วันก็มีอาการ เนี่ยพอละขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตมีอะไรแน่นอน จำไว้จำคำพูดเราไว้นะ ว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ท่องเอาไว้ให้ดีๆเลย อย่างเนี้ยอย่างคุณหน่อยอ่ะ เห็นปะอยู่ดีๆคุณหน่อยหายไปยังไง หายเงียบไปติดต่อไม่ได้ มารู้อีกทีคุณหน่อยล้มป่วยนี่เอง เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเราด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเด้อ ยังไงก็แล้วแต่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆ พยายามให้ถึงที่สุด มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ อยู่ดีๆก็ฟุบไปวูบไปอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม บางคนก็กินยาตามที่หมอสั่งอะ แต่อยู่ดีๆก็วูบไป ดูหน่อยเขาเป็นคนแข็งแรงด้วยนะ ดูเขาทำงานทำสวนทำอะไรเนี่ย ใช้เครื่องจักร ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดต้นไม้ หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่ของพยอม เราเป็นคนตั้งชื่อให้ ไปเลยเด้อ เรียบร้อยละ รอลุ้น จริงๆอ่ะเขาบอกว่ากุยช่ายเขาเลี้ยงไม่ยากหรอก คอยดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย แค่นั้นเอง พวกพืชอะไรก็แล้วแต่ที่มีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นแบบฉุนๆ มีพวกกลิ่นน้ำมันหอมระเหยอ่ะ เขาไม่ค่อยมีพวกแมลงรบกวนนะ เหมือนพวกมะตูมแขกเนี่ย หรือไม่ก็ ไอ้พวกพืชที่มันมีสารที่เป็นพิษต่อพืชแมลง คะน้าชายา คะน้าเม็กซิโกเงี้ย นั่นแหละ หามาปลูกกันเด้อ ไปนะ แค่นี้นะ